สวัสดีวันหยุดครับ วันนี้เราตั้งใจมากราบหลวงพ่อโสธรนะครับ วันที่เรามาก็เป็นช่วงวันหยุดยาว ช่วงวันแม่พอดีครับ วันนี้คนเยอะเลย แน่นวัดเลย ปกติมาก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่เยอะขนาดนี้ บรรยากาศวันนี้ก็โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เราตั้งใจมากราบหลวงพ่อโสธรโดยเฉพาะเลย ไม่ได้มานาน หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับ โดยเฉพาะจุดที่ว่าเรามาแก้บน ปกติเราจะ แก้บนแล้วก็วางไข่อยู่ด้านในวิหารนะครับ แต่ในนี้จะมี จุดที่ว่าจัดมา แบ่งมาโซนด้านนอกนะครับ โซนเดียวกับที่เรามาเอา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ฝั่งเดียวกัน จะอยู่ฝั่งกรงเหล็กนะครับ คนแน่นวัดเลยครับวันนี้ โอ้โหลำบากเลย ปกติด้านในนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่า เรามาแก้บนเนาะ เอาไข่มาแก้บน เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่บริเวณด้านนอกครับ เพราะว่า คนมาเยอะแล้วพื้นที่ มันไม่พอเนาะ เขาก็เลยต้อง ขยับขยายไปด้านนอก ก็ แต่ละคนก็ตั้งใจมาเนาะ จากพื้นที่เนี่ยครับ บริเวณที่ว่าเรามาแก้บนก็จะมีจุดที่ว่า ด้านนอกเนาะ ที่จัดไว้ให้ อยู่ตรงกรงเหล็กเนี่ยครับ คนก็มาแก้บนก็เอาไข่ไปวางด้านในนะครับ นี่ก็จะมีชั้นวางให้ปกติครับ ก็ย้ายมาจากด้านในนั่นแหละ ออกมาด้านนอก เพราะว่า ด้านในมันคนมันเยอะ แล้วมันก็ ไม่พอด้วยนะนี่ด้านในเนี่ย พอย้ายออกไปก็พื้นที่ก็รองรับได้เพิ่มขึ้นเยอะเลย จากปกตินี่จะแน่นมากเลยนะ เนี่ยครับ ทุกคนก็ตั้งใจมากราบหลวงพ่อโสธรนะ ต่างพื้นที่ระยะทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล คนก็ตั้งใจมา เราก็เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะ มาช่วงวันหยุดเนี่ย มากราบหลวงพ่อโสธร แล้วก็ กราบ หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะวางดอกไม้ธูปเทียนนะครับ โอ้โหคนเยอะ แน่นเลย พื้นที่แทบจะไม่มีเดินนะ ไม่มีพื้นที่จะเดินนะ นี่ครับ เพราะว่าแนะนำว่าถ้าว่างก็ ถ้าใครว่างช่วงวันธรรมดาก็แนะนำว่าไปวันธรรมดาดีกว่า ก็นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ ไม่เยอะถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดยาวอย่างเงี้ยนะ ไม่เยอะ เนี่ยครับ ก็วางดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกตรงนี้ตรงจุดนี้ หลังจากที่ไหว้หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเอาทองเปลวเนาะ ไปแปะบริเวณองค์พระด้านใน นะครับ ทองเปลวที่เราได้มาก็ เอาไปแปะด้านในนะครับ เนี่ยครับ คนเยอะแน่นทุกจุด ไม่ต้องห่วง แน่นมาก อากาศก็ แต่ดีที่อากาศไม่ร้อนมากครับเพราะว่า ลมมันแรงแล้วมันโปร่งนะมาทีไรก็ คนก็เยอะแต่ก็มีลมอยู่นะ มันไม่แออัดขนาดแบบ อากาศก็ ลมมันเข้านะประตูมันเข้าหลายทิศทางนะครับ นี่ครับ เราก็เอา ทองเปลวนะครับมาแปะหลวงพ่อนะครับบริเวณด้านในครับ ก็ด้านในก็จะมี ใครจะซื้อทำบุญซื้อที่ดินก็100-200ก็ซื้อได้นะครับ นะ จะมี โอ้คนตั้งใจมาเยอะเลยนะครับ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตั้งใจมากราบหลวงพ่อโสธรนะครับ มาวัดก็ ถามว่าได้อะไร เมื่อมาทำไมคนเยอะขนาดนี้ หนึ่งเรามากราบหลวงพ่อเราก็สบายใจไปอย่างหนึ่ง บางทีเราก็ไม่ได้ขอพรอะไรมากนะครับ แต่ที่ว่าเราขอพรแล้ว เราได้ผล เราบนไว้เราก็มาแก้บนนะครับ เราเคยบนไว้อยู่ แต่ก็สำเร็จนะครับสำเร็จทุกครั้งที่ว่าเราบนไว้ เราไม่ได้มานะทุกอย่างบางอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปหลายอย่างเหมือนกัน ต่างไปจากเดิมเพราะว่า ต้องจัดพื้นที่ให้เหมาะสมเพราะว่า พื้นที่นะต้องรองรับให้นักท่องเที่ยวนะ สามารถมากราบไหว้แล้วก็ไม่แออัดเกินไป ก็จะแบ่งเป็นโซน โซนด้านในก็จะกราบหลวงพ่อ โซนด้านนอกก็จะเป็นมาแก้บน ก็ สวดบทสวดแก้บนก็วางไข่บริเวณด้านนอกบริเวณด้านในก็อย่างเงี้ย ก็ มากราบ หลวงพ่อเสร็จก็เขย่าเซียมซีบ้าง ปิดทองบ้างทำบุญ หรือจะเช่าบูชาหลวงพ่อโสธรก็มี รุ่นเก่าๆใหม่ๆก็มีเหมือนกัน ตรงด้านในเราก็ไปดูอยู่ แล้วก็บริเวณด้านนอกก็จะมี จุด ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นนะ จะมีพระเก่าพระใหม่ จุดที่ว่าเช่าบูชาพระ สำหรับ ไปไว้ที่บ้านนะครับบูชาไว้ที่บ้าน เนี่ย ก็จะเป็นองค์พระที่ว่าสร้างใหม่ หลวงพ่อโสธร ก็สร้างก็รูปแบบก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับก็มีปรับเปลี่ยน ธรรมดาใครที่ชอบสะสม วันนี้ก็ได้ทำบุญตั้งใจทำบุญเลย อิ่มอกอิ่มใจแล้วแหละ ถึงคนจะเยอะเราตั้งใจมาก็ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ขอแค่ใจเรา นะ สวยแต่ลองสวย คนดูดีแน่นวัดโอ้ มันเยอะมาก ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะเราก็ สายทำบุญ เข้าวัด สายแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ แต่ละพื้นที่มาให้ หาคนที่ชอบดูเหมือนเราสไตล์เหมือนเรา นะครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายคนทำไม ลุยดอกคะมาถ่าย
ดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยไปไว้ที่บูชาด้านหน้านะครับเขามีโต๊ะให้วางไปวางที่โต๊ะ ส่วนพวงมาลัยให้ไปคล้องไว้ที่โครงเหล็ก ดอกไม้ธูปเทียนและพวงมาลัยไม่ต้องนำเข้ามาภายในนี้นะครับ เอาไว้ที่บูชาด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ห้ามนะครับห้ามเอาดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยไปวางที่มือที่ตักหลวงพ่อนะครับวางไม่ได้นะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับที่นำไข่ต้มมา แก้บนหลวงพ่อโสธรครับ ให้นำมาวางไว้บริเวณรถสแตนเลสเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่มาใหม่นะครับ ที่นำไข่ต้มแก้บน
บูชาหลวงพ่อที่โน่นไปได้เลยครับไปตามสะดวก พระโบสถอยู่ด้านหน้าพระมหาวิหารนี่เองครับไม่ไกล จะออกประตูด้านหน้า